สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวละครนิจิกันดีกว่า เนื่องจากผมมองว่าภายในปีนี้นะย้ำว่าปีนี้นะ Legend ที่ผมมองว่าคุ้มที่สุดในปีนี้นิจิ เพราะว่า patch ปัจจุบันอ่ะมันสามารถรับมือกับโลได้แทบทุกตัวเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าเจอคิสรุแล้วคุณจะรอดนะครับ อันนั้นคนละเรื่องแต่ถามว่าเฮ้ยมันมามันก็ยังเล่นได้ ดังนั้นผมเลยว่าเอ้ยตัวเนี้ยแม่งคุ้มนะครับเดี๋ยวมีหลายๆคนเอ้านามิกับเอ่อฟูจิมันไม่ติดหรอ ผมจะบอกว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ นิจิมันมีไม่มีมันมีเหมือนกันเงื่อนไขคือ ไอ ดี ของคุณต้องต้อง full อ่ะถ้าไม่ full อ่ะลำบากยังไง ไอ ดี full ก็ดีที่สุดนะครับอ่ะส่วนเหรียญเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะใส่เป็นในส่วนของสามคิดรอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าเกมตอนนี้ผมเล่นเป็นในส่วนของซับโซออนซึ่งทำไมผมบอกว่ามันดี เนื่องจากว่าโล่ที่เราเจอมีใครบ้างริคุกิวอุซอปเอ่อเซโตเอาว่าหลักๆก่อนนะเจอสามตัวนี้คำถามคือ นิจิสามารถดึงธงได้หรือไม่ ถ้าตอบว่าได้ ก็ใช่ไงมันได้เพราะว่าอะไรทุกตัวมันกันสถานะใช่ไหมพอกันแล้วเนี่ยยังไงแม่งก็โดนช็อตพอโดนช็อตนั่นแหละครับมันก็เลยเล่นได้เนี่ยหรืออย่างน้องงูคุณก็ดึงได้หรือคู่กิวเจอแทบทุกเกมถูกไหมยิ่งถ้าแรงสูงๆยังไงมึงเจออยู่ละอ่าหรือว่าอย่างตัวเซโต้ยังไงก็เจอ ชัดเจนนะชัดเจนนะเนี่ยผมเลยว่าเออคุ้มที่สุดคำว่าคุ้มแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอีกคุ้มของผมคือต้องเล่นได้ในระยะยาวอ่าอันนี้คือเรียกว่าคุ้มนะครับซึ่งนามิทำไม่ได้ ฟูจิ ยังแหม่งแม่งแต่คิดว่ายังแหม่งแม่งอยู่อ่ะเออฟูจิมันมันยังมีข้อ ติติหน่อยอ่ะตรงที่ว่ามันยังล้มลงได้ไงถ้าไม่ล้มอ่ะผมก็จะบอกว่าดีแต่มันล้มได้อยู่ไงปัญหาคือตรงนั้นนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงนั่นเองนะโอเค ไป skill หนึ่งก่อนวืบ จะโดดก็โดดไม่โดดด้วย เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะคือคือมันก็จะมาตายเพราะไอ้อย่างเงี้ย ปึ๊บโอเคเกือบเออมีอีกข้อหนึ่งที่ที่เป็นข้อเสียนะเพราะว่ามันไม่สามารถสมมุตินะถ้าดึงธงเราได้ชิวเอ้ยโอโอเคมาก ปึ้ง อ้าวกูโดนช็อตไปแล้ว วึบอ่า เดี๋ยวผมดึงธงเลยเด้อ เนี่ยเห็นนะชิวเด้งกันยาวๆเนี่ยผมเลยบอกกันว่าไอ้ไอ้ข้อเนี้ยที่มันเป็นข้อดีของมันชัดเจนยังเจอเซตโต้เจออะไรแม่งก็เหมือนกันยิ่งคนเยอะโอ้ยิ่งดีเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ damage แม่งไม่มีไงประเด็นอะ <laughs> อย่างอื่นดีหมดยกเว้น damage กูไปละ อย่านะเว้ยงูอย่านะเว้ยกูไปละ ไม่มีชิวไง ขอหลบหน่อยอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> เสือกหมดก่อน อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้อง skill ช็อตน้องงูอ่ะมันจะได้มีชิวโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง skill ดิเออ skill มา อ้าว skill โอเคกูได้ชิวละกูไปละ ตีไกลๆเนาะ อาคาแม่งเล่นเป็นด้วยอ่ะ อ้าววุ๊บเด้งชิว ติดยาวอาคามึงติดยาวเนี่ยมึงไม่โดนสถานะอาชีพหายแล้ว โดนงี้ก็ไม่รอดดีวะ ไม่ทันอ่ะ ยังไงก็ไม่ทันเออเนี่ยแต่ว่าเอาว่าหลักๆอ่ะเล่นให้ดูแล้วกันเออเนี่ยอย่างริวคุกิวอ่ะเดี๋ยวจะพยายามเล่นกับริวคุกิวแล้วกันนะ คืออยากให้เห็นว่า ยังไงวะตรรกะเรามันไม่เหมือนกันว่าแต่ละคนอ่ะเออบางคนเอ้ยน้าไม่เก่งคือมัน meta นี้ไงมันเพิ่งมาเออเข้าใจ แต่สำหรับผมคือแบบเอาตัวที่มันแบบยาวๆกว่านั้นได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยของผมมันเป็นแนวนั้นมากกว่าไง เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ริวคุกิว อันนี้น้องงูอ่ะ ควรดึงธงนะเอาเอาจริง คือริวคุกิวมันก็ไม่อยู่ธงด้วยไง นั่นชิวกูหายเลยเอ้าวึบอ่ะกูอันนี้ก็ได้ ลงไปลงไปลงไป เอออ้าวช็อตอีกทีกูไปเอาธงละ เฮือ ฟรีดึงหน่อยฟรี ฟรีดึงหน่อย เออปล่อยผมปล่อยให้ฟรีดึงเด้อโอเคเรียบร้อยอยากจะเล่นใหญ่นี่ให้ดูก็เล่นไม่ได้ <laughs> มึงก็ไม่อยู่ธงเลยไอ้โอเค เล่นกับริวคุกิวให้ดูไม่ได้อ่ะ วึบเนี่ยเนี่ยชิวเด้งปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ดึงดึงไม่ทันแล้วจริงๆมันมันต้องหลบแล้วก่อนเข้ามาอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันก็คืออยากให้เข้าใจว่าทำไมผมมองว่านิจิดีเนี่ยคือข้อดีของมันหวังว่าจะชัดเจนนะดังนั้นสายวิ่งที่ดีควรดึงธงได้แต่ทีเนี้ยมันเจอคิสรุค่าอันนั้นผมเข้าใจได้ไงอ่าก็อย่างว่าแหละมันตัวมานานละมันเล่นได้แค่นี้สำหรับผมก็นั่นแหละมันก็ดีในระดับของของมันแล้วอ่ะนะก็เอาเอาเท่าที่ได้ <laughs> เออเรียกงี้ดีกว่าเอาเท่าที่ได้โอเคไปลงอีกเกมมา หวังว่าจะเจอกับพวกเซโต้หรือจริงๆอยากเล่นกับโล่ที่มัน meta ให้ดูนะเพราะว่า จะได้เห็นอะเพราะอย่างริวคุกิวมันก็เล่นได้ผมบอกแล้วก็อย่างที่บอกอะเดี๋ยวมันจะเด้งชิวใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละมันเลยเล่นได้ไง เกมนี้เราเจอริวคุกิวอีกแล้วนะครับจะพยายามนะย้ำกันจะพยายามนะเพราะว่าถ้าเล่นแต่เจอแม่งตัวเดียวเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนในทีมกูจะด่า <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นแก่ตัวแต่ว่าเจอกราฟอ่าก็ไม่รอดนะโรเจอร์โอเคกูก็ไม่รอดนะครับก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะไป ริวคุกิวยังไงก็ดึงธงเนาะอยากกระโดดย้ำหัวแล้วเกินเนี่ยแล้วกว่าจะถึงเนี่ยชิวกูก็ไม่เหลือแล้วไหม เอ่อหาจังหวะในการเล่นแล้วกันเนาะถ้าเขาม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 ึงมาทำไม มาเพื่อ ออกมาทำไม เฮ้ย พี่เล่นอะไรของพี่เนี่ย พี่เล่นอะไรครับ พี่ก็ตายสิครับ ดึงธงก่อน ดึงธงก่อน กูจะโดนปาดไหมเนี่ย หรือว่าเขาปาดไปแล้ววะ อ่ะฮะ ต้องกันธงอ่ะ ต้องรีบรีบกันธงด่วนเลย ไม่น่าทันว่ะ ไม่มีชิวด้วยอ่ะ น่านไงเวละ วึบอ้าวเวไม่ไม่ทัน เดี๋ยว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  วึบอ้าวเฮ้ยทำไมไม่หลบวะ โอเคได้ชิวแล้วจบ อืมไม่ไม่ทันโอเคชิวเด้งยาวยาวเลยเอ้าริวคิวเอ้ากูกว่ากูจะเล่นได้เห็นปะริวคิวมันตีไม่เข้าชัดยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพมันจะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยคือภาพความความเป็นจริงเลย ผมเลยบอกว่ามันเล่นได้ไง อ่ะเตะต่อ โอเคอ่ะจบเป็นประมาณนี้แล้วกันคือหลักๆอ่ะไม่ไม่ได้อยากมาอวดหรืออะไรนะบอกบอกบอกกันนะคือแค่อยากให้เข้าใจว่าเออตัวมันเล่นได้ประมาณนี้แล้วสิ่งที่น่ากลัวถ้า อี เอ็กซ์ อ่ะแม่งเป็นแบบนี้จะน่ากลัวหนักกว่านี้อีกเพราะว่านิจิมีมีปัญหาตรงที่ชิวไม่มีจะดึงธงไม่ได้ใช่ไหมนั่นนะคือปัญหาแต่ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะมันจะแก้ตรงนี้ผมเชื่อแบบนั้นนะมันน่าจะแบบหลบปุ๊บแล้วมีช็อตตลอดพอไม่โดนช็อตแม่งก็เด้งชิวกันแบบ รัวๆอะไรอย่างนั้นน่ะเออนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวของมันนั่นเองนะโอเคผมว่าคลิปนี้น่าจะเห็นภาพกันแบบรวมๆชัดเจนแล้วกันนะ ส่วนสายวิ่งไอ้พวกนามิหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะแยกคลิปอีกหนึ่งทีไม่งั้นเดี๋ยวอธิบายแล้วมันจะยาวเกินเด้อ